สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนเอาชุดนี้นะ ตัว Bathrobe Golden Thread เนี่ย ก็เป็นชุดอาบน้ำนั่นแหละ สีทองนะ วิธีได้ใช่ไหมกด Space Bar Obtain มันจะบอก เดี๋ยวก่อนนะ มันก็บอกว่า Receive Reward นะ Receive Reward Spring Well Pavilion เนี่ย อ่าสิบ consecutive day ก็คือได้ติดต่อกัน สิบ วันนะ quest เนี่ยมันถ้าดูดูมันคือได้ค่อนข้างยากนะ มันต้องทำสิบวันนะต้องต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะ ที่รีบทำคลิปนี้ก่อนเป็นเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะ ถ้าเรามาเห็นทีหลังเนี่ย เรามาเห็นทีหลังเราต้องเสียเวลาทำสิบวันใช่ไหมดังนั้นถ้าเห็นวันแรกๆ เราก็ได้ใช้เร็วเลย ก็ถือว่าชุดก็ค่อนข้างสวยอยู่นะ เอาละมา เดี๋ยวเริ่มกัน อันดับแรกนะครับ ไปที่ map นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น multiplayer นะครับ สอนแบบละเอียดเลย คนจะทำกันได้ พอเป็น multiplayer แล้วเราก็มาที่เมืองนี้นะ ไคเฟงเนี่ยนะ ตรงด้านบนนี่เลยนะ Velvet Shade เนี่ย เนี่ยมันจะเขียน Spring Wave เนี่ย Pavilion เนี่ย เราก็ warp มาหินนี้เลยนะครับ ต้องเป็นเวอร์ชั่นของเป็น multiplayer นะ อ่า เรามาถึงแล้วออนไลน์ต้องมีคนดีดพิณ พอมาถึงแล้วเราก็เปลี่ยนชุดนะ เฮ้ย มันเพลงเอวานเกเลียนนี่หว่า เพิ่งฟังเมื่อวานเองนี่เปลี่ยนชุดละ เราก็มานวดเขานะ ถ้าเรานวดเราจะได้ทิปนะ F massage นี่บริการนวดให้ ใช้ตีนนะครับ คนอย่างผมไม่ใช้มือให้คนอื่นอยู่แล้ว เอาเลย <laughs> นี่เปิดให้เอวานะนี่ ดูสิจะนวดได้ไหมอ่า มันบอกให้ไปไหนนะ go to chat for claim reward ใช่ไหม message tip นี่ไง คือเราต้องกดแชทนะเข้ามานะครับ เราจะได้ reward นะ อ่ะ ทีนี้เลยเรามาดูว่าเราได้ผ่านไปยัง เวลาเช็คนะครับ กดที่หน้าเรานะ แล้วก็ไปตรง achievement <coughs> อ่ะ achievement เลื่อนลงมาตรง Kaifeng area นะ แล้วก็มันอยู่ที่ Wandering Whisper สาม นะ อยู่ท้ายสุดเลย อ่ะ เดี๋ยว นี่ไงผมได้มาแล้ว ผมได้หนึ่งเต็มสิบนะ คือต้องมานวดทุก ต้องมานวดให้คนอื่นสิบวันนะ ถึงจะได้ชุดนี้นะครับ เออ ต้องนวดให้คนอื่นสิบวันนะ ถึงจะได้ชุดนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เอาเป็นว่าชุดเนี้ย ใส่ให้ดูก่อน คลิปนี้มันทำไม่ยากก็คือ ถ้าอยากได้ชุดนี้ก็มานวดให้คนอื่นสิบวันนะ อย่างที่ผมสอนไป ไม่ยาก ชุดสวยๆ เดี๋ยวดูซิ มีใครให้เทสนวดอีกบ้าง อ๋อ มีให้เลือก จะเลือก อันนี้จะให้เลือกเราว่าเราจะนวดมือหรือจะนวดขา แล้วเป็นไง อ่า เลือกนวดตรงนี้กันนะ ไลท์ไทยอ่ะ ก็มีคำสั่งตั้งเยอะ คำสั่งไหนก็คือนวดหมดนะ แล้วแต่คุณจะใช้นี่ไง นวดตรงขา <laughs> บีบๆนวดๆให้ ลุมลุมทุกคนอยากได้นะ เป็นไง อ่า มาเสร็จของพี่ละ อ่ะ ได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเรานวด เรานวดเราจะได้ตังค์ฮะ ได้อีกปะ นี่ไง เอ้ย มันชื่ออะไรวะ นี่นี่ได้จริงๆด้วย นวดได้ดี อ่า นวดได้ดี ก็เอาละครับ เนี่ย เทคนิคการเอาชุดเหลืองก็มีแค่นี้นะ ไปทำกัน ก็แนะนำให้รีบทำนะ เพราะมันใช้เวลาสิบวัน ถ้าคุณรู้ช้ากว่านี้ใช่ไหม กว่าจะทำ โห มันนานเลย ก็นี่ผมรู้ผมก็เลยเอารีบมาทำให้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเสริมสำหรับคนอยากใช้ห้องอาบน้ำนะครับ คือเวลาเรามาถึงห้องอาบน้ำเนี่ยเราจะเห็นคำสั่งใช่ไหมอยู่ตรงขวาล่างนี่นะ กด คิว เราก็จะตัวเรามันจะลงมาแช่น้ำนะ เออ แล้วถ้าเกิดกด E มันจะไปนวดให้คนอื่น <laughs> มันก็ตลกดีนะเนี่ย ถ้ากด E นะมันจะไปนวดให้คนอื่นนะ ดู แต่ผมกดไปกดไกลๆ มันจะเดินไปนวดให้เขานะ <laughs> ไปเกาหลังกันเป็นทอดๆนะ <laughs> ตลกเออ ส่วนนี้มันเป็นบัฟบอกแค่นี้นะ ที่ผมดูอ่ะ ไอ้ลงอ่างเนี่ยมันได้แค่นี้แหละ พวกบัฟรีเจนเลือดอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไม่ได้มีข้อมูลเขาเลยลึกมากสักเท่าไหร่นะ เออ เพราะว่าคลิปนี้เอาเป็นหลักๆเรื่องชุดก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ